อรุณสวัสดิ์นะทุกคนผม bomyanapat ตอนนี้เป็นนักศึกษาชั้นปีที่ 4 เรียนอยู่ที่ BBA จุฬานะฮะ ใช่ฮะ เรียนอยู่ปี 4 แล้วครับ ก็คือวันนี้เนี่ยเป็นวันเปิดเทอมนะฮะ ก็เป็นฤกษ์งามยามดีก็เลยอยากจะมา vlog กันหน่อยละกัน แล้วก็อัปเดตชีวิตนิดนึงด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าฟังจากเสียงแล้วก็แบบสารรูปเนี่ยก็คือแบบเพิ่งตื่นเลยนะฮะ ยังไม่ได้อาบน้ำแปรงฟันยังไม่ได้ทำอะไรสักอย่างเลยนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 10โมงครึ่งนะฮะ ก็เดี๋ยวเราไปกินข้าวเช้ากันก่อนฮะ แล้วเดี๋ยวมาอัปเดตชีวิตกันครับ
Yeah. Last time I pulled up looking fresh in all my fashion. Jeans cuffed the way I shoot my shot, it's automatic. My team tough, if you want the smoke, I let you have it. Your scene's up, you can stop that acting, let's get factual. Yeah, look, I ain't take your girl, she just came to me. Though she is a dime, I told her you should never change for me. They want a picture, flick with the enigma, white rapper stigma, but they say I'm fucking with ya. Oh, please no liquor, sipping on this elixir. THC up in my system, gas, gas. No jewelry unless it compliment the fashion. Do this with the passion, hop on stage and then I dab 'em up. We used to fashion in the basement, I'm trapping dog.
โอเคครับ ก่อนอื่นนะฮะ ก็ต้องขอโทษกันฮะ ถ้ามันจะมีเสียงแบบ เสียงอย่างนี้นะครับ <laughs> เสียงหมาผมเองนะครับ ก็อัปเดตชีวิตกันหน่อยดีกว่านะฮะ ก็ 2 เดือนที่ผ่านมา ก็เป็นปิดเทอมนะฮะ แต่ว่าปิดเทอมก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะครับ ผมก็ไปฝึกงานที่บริษัทชื่อว่า B&M ฮะ Brilliant and Million นะฮะ เป็นเอเจนซี่ Marketing ทำแบบพวกคอนเทนต์ ทำพวกแบบอะไรเงี้ย ก็ ส่วนใหญ่จะเห็นแบบพวกบริษัทเขาลงแบบคอนเทนต์ลง Facebook อะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็นี่แหละฮะ หน้าที่ของเอเจนซี่ก็คือจะทำคอนเทนต์ไม่ว่าจะเป็นแบบรูปวิดีโออะไรเงี้ยลงเพจที่เขาเห็นลงทุกวันเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของเอเจนซี่เนี่ยแหละครับ ระยะทำงานจริงๆเนี่ยก็คือประมาณเดือนครึ่งนะฮะ ก็เริ่มตั้งแต่เดือนมิถุนาประมาณนั้นฮะ ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีฮะ ก็พี่ๆในทีมน่ารักมาก ส่วนการบรึ้นบรึ้นนะฮะ การถ่ายหน้าบ้านไม่ใช่เรื่องสนุกนะฮะ ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากครับ พี่ๆในทีมน่ารักมาก แล้วก็ส่วนเรื่องของการทำงานเนี่ยก็ได้จับงานหลายอย่างอยู่นะ แต่ว่าแบบด้วยความที่มันเป็นเอเจนซี่เนี่ยปกติมันจะทำให้หลายบริษัทใช่ไหมฮะ แต่ว่าแบบตอนฝึกงานผมก็ได้ทำแค่บริษัทเดียว แบบหมายถึงดูแลของคอนเทนต์ของแค่บริษัทเดียวก็แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ ก็ได้เรียนรู้หลายๆอย่างอยู่ดีฮะ ก็นั่นก็คือฝึกงาน 2 เดือนที่ผ่านมานะฮะ ส่วนตอนนี้ก็เปิดเทอมแล้ว ปี 4 นะฮะ <laughs> ก็เล่าก่อนแล้วกันว่าปี 4 เทอม1เนี่ยผมเรียนแค่ 4 ตัวเท่านั้นฮะตอนนี้ โดย 4 ตัวนี้เนี่ยแบบส่วนใหญ่มันจะเรียนแบบตอนกลางคืนหมดเลย เพราะฉะนั้นช่วงกลางวันช่วงแบบเช้าอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยผมก็จะมีเวลาว่างมาทำอะไรอย่างงี้นะฮะ อย่างวันนี้เนี่ยเวลาเรียนก็คือ5โมงเย็นถึง2ทุ่มนะฮะ ก็คือว่างจนถึง5โมงเลยนะฮะ และด้วยความที่เทอมนี้เนี่ยผมว่าน่าจะเรียนออนไลน์ไปทั้งเทอมนะฮะ ก็ทำให้น่าจะรู้สึกว่าแบบตัวเองว่างมากๆอีกนะฮะ ก็จะพยายามหาอะไรทำนะฮะ งานอดิเรกอะไรอย่างงี้นะฮะ ก็มาคุยกับทุกคนก็เป็นงานอดิเรกอย่างนึงเหมือนกันนะครับ ก็จริงๆก็ประมาณนี้แหละฮะ อัปเดตชีวิตแบบ2เดือนที่ผ่านมา แล้วก็เทอมนี้เดี๋ยวแบบจะเรียนอะไรบ้าง เป็นยังไงบ้างนะฮะ นี่ครับตัวกลางเสียงรบกวนนะครับ อยากกิน อยากกิน กินทุกวันเลยนะเมนูนี้ โอเคครับกินข้าวเสร็จแล้วนะฮะก็ตอนนี้ช่วงบ่ายๆนะฮะก็เดี๋ยวจะมานั่งตัดวิดีโอนี้นะฮะนั่งตัดวิดีโอที่ทุกคนกำลังดูอยู่เนี่ยแหละฮะก็คือจะตัดไอ้ช่วงที่แบบ ถ่ายไปเมื่อเช้านะครับก็ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ปกติเนี่ยเวลาตัดวิดีโอนะฮะก็คือจะใช้เวลาประมาณ 6-8 ชั่วโมงนะฮะก็ถ้าผมมีเวลาว่างเนี่ยก็คือจะมาแบบนั่งตัดวิดีโอไปเรื่อยๆอะไรอย่างงี้นะฮะจะได้แบบไม่ต้องไปรีบร้อนตัดตอนแบบ วันศุกร์วันเสาร์เพราะว่าเราลงคลิปทุกวันเสาร์นะฮะจริงๆก็พยายามจะลงทุกวันเสาร์นะแต่ว่าก็ ช่วงนี้ยังทำได้อยู่แต่ว่าแบบไม่รู้ว่าในอนาคตถ้าแบบงานมันยุ่งขึ้นอะไรเงี้ยก็ไม่รู้จะโพสต์ทุกอาทิตย์ได้หรือเปล่านะก็จะพยายามโพสต์ทุกวันเสาร์นะครับก็ติดตามได้โอเคครับงั้นขอไปตัดวิดีโอกันนะฮะ โอเคฮะตอนนี้ตัดคลิปไปได้กระตึงหนึ่งแล้วนะฮะเดี๋ยวแบบเรียนเสร็จอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวว่างๆมาตัดต่อนะครับแต่ตอนนี้ฮะขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วง Q&A นะฮะ ก็เมื่อ 2 อาทิตย์ก่อนเนี่ยผมได้โพสต์ไปในYouTube Community เนาะเป็นโพสต์ให้บอกว่า Q&A มีอะไรถามได้เลย ก็คือมีคนถามมาทั้งหมด 3 คนด้วยกันนะฮะ เหงามากแต่ว่าก็ไม่เป็นไรฮะ อยากมาตอบอยู่ดีนะครับ มาที่คำถามแรกนะฮะ จากคุณเฟียสนะครับ มีตัว Z ด้วยนะฮะ อยากรู้ว่าพี่อายุเท่าไหร่หรอครับ แล้วตอนนี้พี่ทำงานอะไรอยู่หรอครับ ตอนนี้อายุ 20 ปีฮะ แล้วก็ตอนนี้ยังไม่ได้ทำงานนะฮะ เรียนปี 4 อยู่ ก็ยังเรียนไม่จบนะฮะ แล้วก็ยังไม่รู้ด้วยว่าจบไปจะทำงานอะไรนะฮะ แล้วก็ขอตอบกันไว้ก่อนนะฮะ เผื่อมีใครสงสัยว่าอยู่ปี 4 แล้วทำไมอายุ 20 นะฮะ ก็คือผมสอบเทียบมาปีหนึ่งนะฮะ ไม่ได้เรียนม.6 ฮะ เพราะว่าตอนนั้น อ่ะสรุปง่ายๆนะฮะ ก็คือตอนนั้นนะแบบไม่อยากเรียนแล้วอะไรอย่างนี้ ก็เลยข้ามมาปีหนึ่งฮะ ก็เลยเด็กกว่าแบบคนในรุ่นประมาณ 1 ปีฮะ ก็ถ้าใครอยากฟังเรื่องนี้เต็มๆก็คอมเมนต์บอกได้นะฮะ เพราะว่าเรื่องนี้ยาวอยู่ฮะว่าทำไมแบบไม่อยากเรียนแล้วอยากแบบเรียนเร็วๆอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะคำถามต่อไปฮะคำถามที่ 2 คุณหัสดินนะฮะ น้ำหนักส่วนสูง น้ำหนักตอนนี้ประมาณ 58 โลฮะ ส่วนสูง 175 ครับ ก็รู้นะฮะว่าตัวเองน่าจะผอมไปนิดนึงฮะ ก็พยายามเพิ่มอยู่ครับ ตอนนี้ แล้วคำถามสุดท้ายฮะคำถามที่ 3 จากคุณมินนะฮะ MYN อยากให้สอนวิธีการจัดแสงกับจัดไฟแบบในคลิปหน่อยค่ะ ที่ปิดไฟข้างหลังมืดหมด แต่หน้าเรายังสว่างแต่ไม่โอเวอร์ โอเคฮะ ก็คือวิธีการจัดไฟของผมเนี่ย เหมือนกันคล้ายๆกันทุกคลิปเลยนะฮะ ก็คือใช้ไฟทั้งหมด 2 ดวงด้วยกันนะฮะ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดู นี่นะฮะ ก็คือไฟหลักไฟแรกเนี่ยจะเป็นไฟดวงนี้นะฮะ เป็นแบบเขาเรียกว่า soft box นะฮะ แล้วข้างในเนี่ยเป็นไฟแบบข้าวโพดนะฮะ ซื้อมาจาก Shopee อันนี้แบบอันถูกๆเลยนะฮะ 400 บาทครับ ก็คุณภาพของแสงเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้น แล้วก็แบบ เอาจริงๆมันก็แบบไม่ได้มีฟังก์ชันอะไรแบบปรับแสงปรับอะไรได้เลยนะฮะ อันนี้เอาแบบเอาไว้ให้สว่างเฉยๆเลยนะครับคืออันนี้ใช้มาแบบค่อนข้างหลายคลิปแล้วเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าก็รู้สึกว่า เก็บตังค์ไว้อัปเกรดแบบทีหลังดีกว่านะฮะ เพราะว่าตอนนี้มันก็ยังใช้ได้อยู่ ส่วนไฟดวงที่2เนี่ยก็คือจะสังเกตไหมฮะ จะเป็นนี่ฮะขอบตามกรอบหน้าผมเนี่ยจะเป็นไฟสี warm light อีกอันหนึ่งนะฮะ ก็คือจะเป็นอันนี้ฮะหยิบออกมาให้ดู สมมติปิดนี่ฮะหน้าข้างๆจะมืดสมมติ ผมวางไว้นี่ฮะมันจะมีขอบนะฮะ ก็คือจะเป็นตัวนี้ฮะ นี่นะฮะเป็นของอูลันซี่นะฮะ แล้วนอกจากมันเป็นไฟธรรมดาเนี่ยก็คือมันจะมีการทำงานแบบ2โหมดนะฮะโหมดแรกก็คือแบบอย่างนี้ฮะจะเห็นว่าตอนนี้แบบเป็นไฟ warm ๆนะฮะเราสามารถปรับอุณหภูมิสีได้ฮะไฟมันจะขาวนะฮะแล้วปรับให้ warm ขึ้นได้นะครับ เห็นไหมฮะสีมันจะเปลี่ยนแล้วโหมดที่2เนี่ยก็คือโหมด RGB ฮะก็คือเราสามารถปรับเปลี่ยนเนี่ยฮะกลายเป็นสีเขียวแล้วก็ปรับสีได้ตามแบบ scope เลยนะฮะ นี่ก็เป็นฟ้าขึ้นฟ้าแล้วก็ม่วงนะฮะ ก็คือมันกดเปลี่ยนไปตามได้เลยนะฮะอันนี้เนี่ยอันเล็กมากๆแล้วก็ด้านหลังเนี่ยมันติดกับ พื้นที่ที่มันเป็นแบบแม่เหล็กได้ด้วยนะฮะก็จะเห็นความแตกต่างได้เลยนะฮะก็นี้นะฮะมีไฟดวงเดียวนะฮะ ก็จะด้านนี้มืดไปหน่อยจริงๆมันก็เป็นลุคที่โอเคนะฮะมันไม่ได้อะไรแต่ว่าถ้าสมมติแบบผมเพิ่ม วางอันนี้เนี่ยให้มันเป็นสีม่วงมันก็จะแบบดูมีอะไรมากขึ้นนะฮะตามขอบหน้าตามขอบอะไรนั่นแหละฮะเทคนิคก็คือเอาไฟไอ้ดวงหลักเนี่ยอันนี้นะฮะ เอามาให้ใกล้หน้าเราที่สุดนะฮะแล้วก็ทำมุมเป็น 45 องศาแล้วก็สูงกว่าหน้านิดนึงนะฮะอันนี้ผมก็ไม่รู้หลักการมันเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าก็เรียนรู้มาจากคลิป YouTube คลิปหนึ่งฮะแล้วก็จะเห็นว่าไอ้เงาเนี่ยมันคือแบบ ลงไปตามขอบหน้าอย่างนี้เพราะว่ามัน 45 องศาฮะมันก็คือจะเห็นเป็นแสงและเงาอย่างนี้นะครับนั่นแหละฮะจบไปแล้วฮะกับช่วง Q&A กับ 3 คำถามเน้นๆนะฮะถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าแบบอยากให้บอมแบบเล่าเรื่องอะไรให้ฟังอยากรู้เรื่องอะไรเนี่ยก็คือคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะฮะ ตอนนี้ขอไปเรียนก่อนนะฮะ นี่นะน่ารักมากเลยนะฮะระหว่างที่เช็คชื่อคาบแรกนะฮะอาจารย์ก็เปิดเพลงให้ด้วยนะฮะนี่นะฮะ เป็นเพลงคาลิมบ้านะฮะ ใน YouTube เขาเรียกว่าการผ่อนคลายให้เด็กๆนะฮะ
Hands-on experience and you know the integration and everything, it could value add your resume and your profile quite a lot. Actually, I have some students in the past telling me that, oh, they got a job because they say software, but these two we will not study in the class. Okay, we will study more mainly on the
เอาฮะเรียนจบแล้วนะฮะคาบแรกของวิชานี้นะครับก็จริงๆมันยังไม่มีอะไรนะฮะคาบแรกอาจารย์เขาก็มาแบบแนะนำเฉยๆว่าแบบวิชานี้จะเรียนเกี่ยวกับอะไรแล้วก็คะแนนแบ่งเป็นยังไงบ้างตาม step คาบแรกอะฮะแต่ first impression นะฮะก็คืออาจารย์คนนี้ดูใจดีนะฮะแล้วก็ background เขาเนี่ยแบบเรียกว่า โชคโชนเหมือนกันนะฮะก็น่าจะสอนเก่งฮะแบบ ดูสไตล์แล้วแบบเป็นอาจารย์ที่เก่งนะฮะดูดีเพราะมันแค่แนะนำคลาสเฉยๆนี่วันนี้ก็คือเลิกเร็วเป็นพิเศษก็คือตอนนี้ทุ่มนึงก็เลิกแล้วนะฮะก็เลย อยากขอโอกาสนี้มาเรียกว่าอะไร ขอบคุณทุกคนกันหน่อยดีกว่านะฮะโอ้โหพูดอย่างนี้เขินมากนะฮะก็ไม่คิดว่าจะแบบมีโอกาสมาพูดอย่างนี้นะฮะก็ขอบคุณทุกคนสำหรับ 4,000 ใช่ไหม 4,000 กว่าๆ subscriber แล้วนะฮะ เพราะว่าต้นปีผมเนี่ย New Year Resolution ของผมคือจบปีนี้ผมต้องได้เกิน 1,000 subscriber นะฮะแต่ว่าตอนนี้มันแบบ 4,000 กว่าแล้วก็แบบขอบคุณทุกคนมากๆเกินแบบความคาดหมายมากๆเพราะเหตุผลที่ผมทำคลิปออกมาเนี่ยก็คือแบบส่วนตัวแบบชอบนะครับรู้สึกว่าเป็น passion ของตัวเองมากๆการทำวิดีโอเนี่ยก็ขอบคุณทุกคนที่แบบสนับสนุนเป็นกำลังใจให้การทำคลิปของผมนะครับเพราะฉะนั้นภายในปีนี้เราไปให้ถึง 10,000 subscriber กันฮะจัดไปครับทุกคนลุยฮะ สำหรับวันหนึ่งกับผมในเปิดเทอมปี 4 เนี่ยก็ประมาณนี้นะฮะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe bomyanapat ด้วยนะฮะแล้วก็กดกระดิ่งกดทุกอย่างกดแชร์ได้เลยนะฮะแล้วก็ไว้โอกาสหน้าเจอกันครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ